รหัส HC รหัส HC งานหนังออยเงานะคะ HC ค่ะ ฐานกระเป๋าอยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ หก นิ้ว และความหนาค่ะอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว สี่จุดห้า นิ้วกัญญาเหมา คือเหมานะ วัดรวมทั้งหมดเลยนะคะ ตัวกระเป๋าเนี่ยจะเป็นลักษณะสองลอน กัญญาให้ดูแบบนี้นะ เป็นลักษณะสองลอนนะคะ คุณพี่ ลอนหน้า และลอนหลักนะคะ กัญญาวัดรวมทั้งหมดเลยคือ สี่จุดห้า นิ้ว มีหูหิ้วในตัวนะคะ สำหรับตัวนี้มีหูหิ้วในตัว ตัวเกี่ยวสายสะพายยาวอยู่ที่ด้านข้าง รองรับน้ำหนักที่ตัวกระเป๋า เพราะฉะนั้นฝาปิดตัวนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณพี่จะใส่ของหนักแค่ไหน หรือว่าใส่สายสะพายยาวเข้าไป ฝากระเป๋ามันจะไม่เปิดเองนะคะ นะ ฝากระเป๋าจะไม่หลุดไม่เปิดเองแน่นอน สำหรับตัวนี้เป็นงานหนังออยเงาค่ะ ภายนอกจะมีช่องล้วงนะคะ ด้านหลังอีกหนึ่งช่องนะคะ นะ ตัวนี้กระดุมแม่เหล็กค่ะ คุณพี่เป็นสีทองปัดเนาะ เป็นช่องล้วง ช่องล้วงด้านหลังเอาจริงนะ ใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ หรือว่าของใช้จุกจิกสักประมาณแบบ เนี่ยของชิ้นบางๆเล็กๆแบบนี้ใส่ได้เนาะ อ่ะ ตามด้วยเปิดไปค่ะด้านใน ลอนแรกค่ะ ลอนด้านหน้าจะเป็นงานลอนล้วงเนาะ กัญญาขออนุญาตทดลอง อ่ะ โทรศัพท์มือถือนะคะ เสียบได้นะคะ จนถึงไซส์ iPhone สิบสี่ Pro Max เลย ตามด้วยลอนที่สอง คุณพี่เป็นงานซิปปิดแบบนี้ เปิดไปด้านใน สายสะพายค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นงานสายสปอร์ต สายเส้นที่สองค่ะ คุณพี่เป็นงานสายหนัง แล้วก็ผ้าซับในของเขาเป็นงานผ้าทอแคนวาสนะคะ ผ้าทอแคนวาสสีครีมทองค่ะ คุณพี่ หนึ่ง pocket แล้วก็ถุงซิปและซิปพนังหลังนะคะ ถุงซิปและซิปพนังหลัง หูหิ้ว คุณพี่ สายสปอร์ตนะคะ คุณพี่สะพายได้ตั้งแต่คนที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เลยเนาะนะคะ สำหรับตัวนี้นะ สายสปอร์ตนะ คุณพี่เป็นงานผ้าทอสวยมาก เป็นรุ่นที่กัญญาเอ่อ จะชอบบอกลูกค้าว่าให้มีสักหนึ่ง สักหนึ่งเส้นนะ คุณพี่เลือกตัวไหนก็ได้ที่เป็นคอลเลกชันงานหนังออยเงานะคะ ก็จะเป็นผ้าทอตัวนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็สวยมากๆ สายเส้นที่สองค่ะ จะเป็นงานสายหนังนะคะ ปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดอ่ะนะคะ ปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดแบบนี้ รหัส HC ฮ่องกงนะคะ ตัวรหัส HC ค่ะ คุณพี่ สีที่กัญญาสะพายวันนี้คือสีม่วงค่ะ คุณพี่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ สีที่สองค่ะ คุณพี่สีแทนนะคะ สีแทน สีที่สามค่ะ สีดำค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ คือสีตาลค่ะ คุณพี่ สี่สีพร้อมส่งเนาะ ทั้งหมด